สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามีทริปด่วนนะครับ เราจะไป เราจะไปเวียดนามเหนือกันนะครับ ก็คือเราจะบินไปลงฮานอยนะครับ แล้วก็นั่งรถต่อไปที่ซาปานะครับ ตอนนี้นะครับเราจะต้อง ไปขึ้นเครื่องที่อุบลเพื่อที่ไปกรุงเทพก่อนนะครับ แล้วเราก็จะบินไฟเย็นครับ รอบนี้เราไปกับคุณพ่อสองคนนะ แล้วก็มีทีมงานกรุงเทพอีกสองเป็นสี่คนนะครับ ไปไปลุยกัน เห็นยักษ์สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เห็นบันไดเลื่อนนี้คือบันไดเลื่อนสู่ ต่างประเทศเราจะไปเที่ยวกันนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ เราก็มานั่งทำงานนะครับ ที่เรากสิกรนะครับ ก็ใช้ point นะครับ จาก K Point นะมานั่งที่ K Point ขับนะครับ มีอาหารนะครับ มีเครื่องดื่มนะ ให้ให้กดนะ ตาม point ที่แรกก็จะได้สองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นนะครับ ตามที่เราแลกเลยนะครับ นี่ก็มากด กดตู้นะนี่เราของออกมานะครับมานั่งกินมาม่ารอนะครับ ก่อนที่จะบินไปฮานอยนะครับผม นี่คุณพ่อก็มีมาม่ามาแล้วไป ฮานอย นะพี่มาร์ค แถวนี้ครับ ถึงแล้วนะครับฮานอยเดี๋ยวเราจะไปหารถเรานะครับ สิบสอง อันนี้ไม่รู้ใช่รถเราหรือเปล่านะครับ พี่คันนี้ ไอ้คันดำ
เดี๋ยวเขาว่าคันนี้
ไอ้คันดำๆที่เขาส่งให้เราใช่ไหม
ลงมาก่อน
เดี๋ยว
ให้มันถือป้ายก่อน เออถือป้ายจะได้ถ่ายรูป จะทำคอนเทนต์นะเนี่ย
Thank you อันนี้คือรถเรานะครับที่จะใช้ในรอบนี้นะครับ ทั้งหมดสามคืนนะ ประมาณห้าวันสามคืน คืนแรกเราจะนอนบนรถนะครับ อันอันนี้คือรถเราเหมาสิ
เอานี่ไว้ไว้ข้างหลังไหมล่ะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไว้นี่กัน โอเค Let's go, let's go, let's go.
ขอขอขอ
เฝอ yes yes เฝอ
กินเขาเด้อ อันนี้รู้คือรถตู้ เราเล่าอะไรอยู่
โอ้โห
เออโฟมารับเรียบร้อยหากินเฝอ
ไปกินเฝอตอนนี้ถึง ถึงเวียดนามแล้วฮานอย
ทีมงานขาล็อกครับขาล็อก
โอเคยังไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยนะครับพอดีเราลงจากเครื่องแล้วเราก็มาขึ้นรถนะครับนี่คือรถเรานะ แล้วเราก็จะมากินเฝอก่อนนะครับ กินเฝอที่ ออกมาจากสนามบินนิดเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปลองดูว่าจะเป็นยังไง มาครับมา
Gà thường ok. Em ơi chỉ còn gà thường thôi, mình ăn gà thường nhé.
ไป ไปพี่บอก
Heo, heo, gà, gà với uh, bò.
อ๋อ
Anh nói tiếng Việt à? <laughs> Đi rồi. Đi rồi.
เอ่อ what do you have about chicken, pork?
Chicken.
Ah, this one chicken.
Chicken.
How about this? This one pork or pork or beef?
Phở heo à? Phở heo. Heo có heo, heo lợn lợn, heo, heo lợn, bò,
Bòคืออะไรวะเนี่ยเฟอเนื้อบ่
bò chicken.
เอาคืออะไร เรียบร้อยนะครับ เป็นเฝอไก่เอ้ยไม่ใช่เออเฝอไก่แล้วก็เฝอเนื้อนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูหน้าตาจะเป็นยังไง คุยต้องแปลภาษากันเอานะครับ ตอนนี้ไกด์เราไม่มีนะครับ คนขับรถเราก็พูดแต่ภาษา เวียดนามนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดู อาหารมื้อนี้จะเป็นยังไง
ไก่มอ
อ๋อ
ไก่วัวหม้อ
ไก่ไก่มอ ไก่มอ โอเคโอเค ไก่มอ ไก่วัว
อ่าไป
หม้อนะหม้อหม้อ
อันนี้อะไร
บ่ บัวไก่บัวไก่
บอไก่
บัวกับไก่ไปทางนู้นไป
บอไก่อ่าพี่มาร์คบอไก่ อืม
งัวไก่และไก่งัวอยู่ใน
อ๋อมันต้องมีสามอันอะอันหนึงเอาไว้วาง อันหนึงเอาไว้วางพี่
ไปมาทำอะไร
ตะเกียบพี่สามอัน
ไม่ทำอะไรวะอีกหนึ่ง
ที่สุดที่สุดนี่
สองอัน
สองอัน
ก็ไปยัดไป
เดี๋ยว
เกมทางงงอีกแล้ว
โดนหลอกแล้ว พี่
ใช่ครับ
ดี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 
เดี๋ยวมาร์คลองชิมดูสิ แซ่บร้อนแรงเนี่ยช้อนยักษ์นี่ ช้อนก็แสบยักษ์เลย โอ้ช้อนยักษ์
โอ้ยังไงครับ
ใส่แป้งลงในชามจนนุ่มแล้วก็รับประทานโอเค
โอ้จับมาถึงปุ๊บมาใส่เฝอปลาท่องโกแล้วเนี่ย
เอ อ อันนี้มาถึงของแท้แล้วครับ ช้อนก็เบลเลอร์เลยครับช้อน
Google Translate ปกติแล้วไม่อากาศปกติไม่หนาวเลยเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งถึงผมเพิ่งถึงสนามบิน
โอเค
นี่มาพาไปกินก๋วยเตี๋ยว กินเฝอ คือคนไม่นี่ มัน รอแล้วป่ะเนี่ย
เออ เออ
เงินกับเงิน
เขาเอิ้นไก่กัน
ไกลเลย
แล้วเมื่อกี้แปลกันยังไงวะ
เฮ้ย Translate ไง
ก็ ทาทะเล
มันดี
ชื่อมันอร่อยแบบไม่ มันอร่อยแบบไม่ไม่ต้องปรุงแล้วนะ
นัวมากเลย
ปรุงแล้วทาน
น้ำซุปโคตรดีเลย
โอ้ยต้องปรุงต้องปรุง
ใส่อะไร
เออปรุงอยู่นี่
ไม่ถ้าถ้าพี่พอแล้วก็ผมก็พอแล้ว
พริกมันดูเหมือนเผ็ดนะ
อันนี้ก็
เฮ้ยมันต้องพริกเผาเนี่ยนะ
พริกก็มีแล้วเนี่ยพริกสด
นี่อะไรมันส้มอะไรครับ
จะเสียงเลยพี่
แดกเลย
โอ้ทำไมมันส้มส้มแดง
ไม่อยากให้เสียงมาก
นี่มันแหนมเลย
อันนี้
รอมะนาวมะนาวโอ้ลืมต้องใส่มะนาว
ร้านโผเขามันกรอบดียังเลยวะ
ทอดเป็นไง
ตอนนี้เรา
อะไรครับ
ถึงสนามบินฮานอยแล้วมากินเฝอข้างสนามบินนะครับดูเส้นเฝอนะครับนี่ ใหญ่ไหมครับท่านผู้ชม ใหญ่ไหมครับถูเราว่าใหญ่นะครับ
ว่าต้องบอกไปกินกับปลาท่องโกด้วยนะ
แล้วก็มีปลาทังโกแก้มนะครับฟังเสียงนะครับ
ยังกรอบ เฝองัว มาถึงเวียดนามก็ต้องเฝอนี่แหละครับ ไม่งั้นก็คงไม่ถึงเวียดนาม
เขาว่ามี มีที่ชาร์จในรถด้วยเขาว่า รถเขามี อะไรกรอบขนาดนั้น
เออ อืมกรอบกรอบแบบกรอบจัดเลยบ้านเราสายมาเหี่ยวนะ
บอกแล้วกินนี่ต้องกินกับ
กรอบละลายในปาก
เออ
เขาไม่นำเหนืออีกแล้วหมดแค่นี้เหลือนำเหนือ
มันกรอบแบบกากหมูนะ
คนรถเขาไม่กิน
เขากินแล้ว
เขากินแล้วครับ เขากินตอนรอเรา
เราน่าจะเสียเวลาอยู่ประมาณชั่วโมง ใช่ไหมเสี่ยว
เอาไป
เนาะเสี่ยวเส้นแบบนี้ก็มีเนาะเส้นเหมือนกันนะนี่
เหมือนกันนะ
มีเส้นแบบเดียว
เขาทำเส้นให้ดูอยู่เมื่อกี้เขาโชว์ให้ดู เป็นแผ่นเมื่อเริ่มมาแล้วก็มาตัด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  เดี๋ยวก็งงเกียร์เกียร์ถ่ายให้หน่อยเขา
ของทั้งคู่อยู่อ่ะ อยู่ซาปาเนาะ เขากินเลย หมูชาบูดีกว่า
กิน
เขาบอกว่าของเด็ดมาเลยนะ
เออกิน กินด้วยกัน
สั่งมันมาแล่มาเป็นจานเลยนะแบบเลือกกินเพราะว่าเขาบอกสุดยอดเลยเพราะมันมันหนาวนะมันบอกเพิ่งกินไก่ดำเนี่ย
อ่ะ เอาโอเค ครับครับครับ
แต่มันไม่ใช่ตัวดำๆนะมันเนื้อมันไก่แล้วมันเป็นไก่ดำแต่ว่าเนื้อมันแล่มาเรียบร้อย โอ้เห็นเขาบอกว่า
เจอแล้วไก่ดำมันดำทั้งตัวเลยเดี๋ยวมันดำทั้งตัว
ครับ
ก็น่าจะเปิดตั้งแต่เช้า มันจะ อุ่นอยู่ต้อนรับต้อนรับพวกเราเนี่ย
ห้อง วี ไอ พี ด้วย
เตรียมเดินทางต่อแล้ว โอเค กับมือ น้ำมาทีละคน มื้อแรกดูดิสภาพ อร่อยจริง น้ำซุปโคตรนัวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบนรถกันสักนิดนึง
ได้อยู่นะ
พ่อเขานั่งหรอ
เอาละ
เราจะดูว่าวางของกัน
เอาละ
นี่นะครับรถเรา ใหญ่อลังการ
ไปครับ กินข้าวแปรงฟันเสร็จเดี๋ยวเตรียม ขึ้นรถแล้วก็นอนยาวนะ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ที่ที่ซาปานะครับ ก็ สำหรับวันนี้มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดินทาง แล้วก็มากินเฝอ นะครับวันแรกกินเฝอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงซาปาแล้ว จะขึ้นฟานซิปันตอนประมาณเช้าๆประมาณสัก แปดโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าซื้อตั๋วราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเวียดนามเที่ยวด้วยตัวเองนะครับผมไป นี่คือเส้นทางนะครับที่เราเดินทางไปซาปานะครับ ก็มีฝนตกระหว่างทางด้วยนะครับ ก็ ทั้งมืดทั้งฝนตกก็ดูอันตรายนิดนึงนะครับ เสร็จจากนี้เราก็มาพักรถนะครับที่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ
นี่เราพักรถนะครับ ลานพักรถ นี่เรามาเจอของดีนะครับ เรามาเจอบ้องนะ บ้อง ของจริง แล้วก็บังตอ บ้องกับบังตอ
นะครับ <laughs> มาจิบเบียร์ไซง่อนนะครับนั่งซดเบียร์ไซง่อน ระหว่างรอฝนด้วยนะครับ แล้วก็พักเหนื่อยกับคนขับรถด้วยนะครับ หลังจากขับมา สามสี่ ชั่วโมงนะ นี่แล้วก็กินไข่นะครับ ตามสไตล์คนเวียดนามนะ ที่จุดพักรถก็จะมีไข่นึ่งนะครับ มีไข่นึ่งจิ้มพริกเกลือนะครับ อ่า แล้วเราก็ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงที่ซาปาแล้ว อ่าเราได้
Ừ.
ชั่วคราวนะครับที่ King Hotel ซาปา
Cho không biết là thành một phòng đây là có bốn người, bốn người.
King Hotel Hello, we arrive, we arrive.
Yeah, thank you. Are you from Thailand?
Yes, yes, yes.
Ah, สวัสดีครับ Thank you uh, for coming.
ก๊อปก๊อป
So uh, you are the total three room or uh, two, two, uh, double, uh,
Three room, three room.
uh,
Yes.
uh, two single room uh, and uh, one uh, queen room.
I want uh, one bed for three room.
Oh, one bed, three room.
Yes, yes, yes.
Okay, no problem. I tell my brother.
Yes, yes. It's uh, five thousand, right?
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
Five, five, five hundred uh, for one room.
Ah, ah, okay, okay.
ให้บอกอะไร
Yeah, yeah.
ก๊อฟ พัทยาฝากความคิดถึงมา
I tell your brother. À, ba ba phòng một giường bạn nhé.
Ba phòng một giường bây giờ nó nó ờ, bây giờ thì ờ, cho hai bạn,
Bye bye.
จ่ายเลยห้าแสน
cho hai bạn,
อืม
cho hai bạn thì ờ, hai hai giường
อืม มันห้องละห้าแสน อ่า
à, ba giường đúng không?
Uh, I I upgrade for you one room uh, with uh, two bed, but the same price for you, okay? Because you come from Thailand, yeah.
Okay, thank you, thank you so much. Thank you so much.
Okay. Yeah. Bye bye.
And tell tell him what which room, uh, with what the number.
No, one uh, big Uh, uh, two bed, uh, two oh four.
Two oh four โอเค
Yeah.
โอเค
You.
โอเค Thank you, thank you so much, thank you so much. Bye bye.
Về triệu rưỡi đô. Alo.
เอาเขาเกรดห้องให้นะครับ ตอนแรกเราเอาเป็นห้องเล็ก ห้องเล็กสามห้อง แต่ว่าเขาบอกว่าอัปเกรดห้องให้ห้องหนึ่ง ก็เลยได้เป็นห้องใหญ่ห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องเล็กสมาชิกอีก ดีครับ เดี๋ยวเราพักผ่อน ตื่นสักแปดโมงทานข้าวแล้วก็ไปเที่ยวกัน ทีนี้ก็เดี๋ยว มันเปิดได้ไหม อ๋อ เปิดได้ด้วย เดินมาดูหมอกยามเช้านะครับ ตอนนี้แบบว่ามีไอไอน้ำนะ แต่ฝนเนี่ยไม่ได้ตกแบบแรงอ่ะแต่ตกเป็นไอละอองเบาๆ ไปพักผ่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้